นายในห้องน้ำชาย
สวัสดีครับนี่ นี่ก็คือเกม อ้าว นี่ คือเกมใน World Web Doll Stickman นะครับ .com เดี๋ยวให้ไปด้านล่างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เอ่อ episode หนึ่ง episode หนึ่ง
แล้วก็พูดว่า
loading ครับ
แล้วตัวนายก็
วาดตัวเรา
มาบังคับจนชวนจะเข้าห้อง
นี่
เรียกว่าชายบอกว่าไม่ใช่ชายต้องมองเข้าห้องน้ำดู
ไม่เอาอะเปลี่ยนไหม เท่ๆเลย
ยังคอยในห้องน้ำรอรอมันจะดีกว่าเราทั้งหลังเป็นไว้
นี่
ข้างในมันมาหลักออกมาหากว่ามีผู้ชายจะมาคุยเราเราจะไม่ยอมแล้วก็
นี่
ของข้างหลังต่อไปเอาให้มันแหกเอาให้ของข้างในมันร้อนก็ละลายหากว่าผู้ได้ผ่านมาและเป็นผู้ชายที่นายวิดุลแห่ง
นี่ไปเลยครับ ไปต่อเลยครับ นี่ เราเปิดเพลงใหม่ก่อน
ว่ายังได้ตุยนายในห้องน้ำชาย
เฮ้ย กล่องนี่ หืม เออ คุณจะวัด เออ ได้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 อ่า นี่ กุญแจ
ที่จะได้อยากกลายผ่านเข้ามาความรู้สึกสาย
กุญแจเอาไป มาแล้วครับก็กุญแจไขกล่องครับ
บังคับจนชวนจะเข้าห้องน้ำชาย
กึก อ่า ได้กล่องข้างบนนะครับ วัดอะไรอ่ะ อยากได้ข้างบนเหรอ
ในห้องน้ำ
วัดบอลลูน อ่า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 เอาไป
เราทั้งหลังเป็นไว้ที่เอาของข้างในมันมาหลักออกมาหากว่ามี
ให้ให้ให้เยอะเลย
เราจะไม่ยอมแล้วก็จับตุยมันของข้างหลัง
เอาไป
เอาของข้างในมัน
เอาไป ไปเลย อ้าว
และเป็นผู้ชายที่นาย
โอ้โห อะไรเนี่ย That's not a balloon. It's like an egg. เฮ้ย อะไรอะ ฟุตบอลแบบได้ เอ้ย มังกร อ่า ไฟไหม้แล้ว Pick a sword in my hand. เอานี่ไปเลย ดาบ อันเบิ่มเลย ฉันมีดาบแล้วจะเข้ามาไม่น้อยนะ ไป ไปนะไป ไป ไป ไปฉันไม่กลัวแกหรอกอ่า โอ้เอ้ยจิ้ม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 อ่าเฮ้ยโอ้ยเว็บฉันไหม้หมดแล้วเว็บฉัน เฮ้ยเฮ้ยข้างบนตัวซีตัวซีล้นล้นแปงแอะ เออ เฮ้อฉันน่าเฉยเลยเห็นไหมก็บอกแล้วแหละก็เพราะตัวนายเองแหละ วาดฝนให้ฉันทีเพื่อดับไฟ เอาฝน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  ฝน นี่ฝน นี่ ฝน ไปฝนตกเออ เอาดาบหายไปแล้ว เอ๊น้ำไหลล่ะ เออเฮ้ยจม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  เร็วเร็วเออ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  เออ ฉันยืนบนน้ำได้ด้วย โอ้ยโอ้ยจะจมแล้ว เฮ้ย ฉลาม Quick door drain in the bottom drain เหรอคืออะไรอะ drain
ที่จะได้อย่างไรผ่านเข้ามา ความรู้สึกซ้ายมือผ่านมาแล้วก็พูดว่ายาลาในมา
นี่แหละ drain โอ้ เป็นไง <laughs> อ้าวลูกโป่งแตกแล้ว Be creative every day อ๋อจบเป็นเท่านี้นะครับไปจบ part สองสวัสดีครับ